ชีกระซิบในหูว่าบวมบวมบวมชีกระซิบในหูว่าบวมบวมบวมชีกระซิบในหัวว่าบวมบวมบวม วันจันทร์กูก็ทำงานวันอังคารกูก็ทำงานวันพุธกูก็ทำงานวันพฤหัสกูก็ทำงานวันศุกร์กูไม่ทำเลยเว้ย ชีซาเดอะว่าหน้าบวมบวมอินเดอะเบนโซสู้กันต่อไปทองหล่อทูเดอะคอนโดถึงเวลาผมก็ต้องไปคอมมานโดลงให้มิดโคฟินโคสกินพาไปทูเลสอาลา เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะชิบหายอะไรครับเนี่ย โยโกม ห้องออกแล้วก็จี๊บ จับนี่ เทคปลอกผมแม่งครอบตัวอยู่ คอคอคอผมมันถามว่าเห็นเมียผมหรือเปล่าผมบอกว่าไม่เห็นนะไม่ได้ข่าวเรื่องนี้ส่วนตัวนะไม่มีอะไรจะกล่าวกลับบ้านมึงไปไอ้ควาย กูไม่ได้เหี้ยเหมือนกับไอ้หีบเหล็กแต่ตอนนี้เมียมึงบวบวบวบกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะลีเจ็บ จัดกันเสร็จเดี๋ยวพาไปแดกบะหมี่เป็ดเกิดมาเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ โคโรมาเนะ กูบาย สมองผิดปกติมันเกิดจากแคลมเมคา ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผมมี เทลี นอนขอโทษที่ทำเธอร้องอออฟิก ถ้าอยากให้คุณเอาไปทูน่าเธอชอบขาวๆแบบทูน่า กูตามเลือด มาปีรัญญาก็เธอเสือแบบ พูม่าเธออยากจะบวกอยู่ บนฟาริอยากจะไปแม่งทุก ฟิลติ อยากจะชิลกับ คีรี ฮิติ กูเอาตูดเธอมาตีกูจะทำตูดเธอเด้งกูเอาตูดเธอมาเคลียร์บุหรี่โอเคกูมี กับสาวๆ เขาอยากได้พิกัดพอเธอมานั่ง พรฮับ ก็เธอละจะเผลอหลับ ปอบปิดแม่งมาคุยคุกเข่าขอกูแต่งงานเพราะกูเธอถึง8 ถึง 4 โมง โอมังกะรองกองแฮมเบอร์ ปวบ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 กรรมสัตว์จึงออก ตถาบะจึงออก พุทธปจะออก อาสิปูสิแข อิสะปุริคี พุสาบุขะอูโดตะโม